สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็พบกับคุณครูอีกครั้ง หลังจากที่เมื่อวานคุณครูได้สอนสะกดคำรู้จักคำนำเรื่องในบทที่ 6 โรงเรียนลูกช้างไปแล้วนั้น วันนี้คุณครูก็จะมาสอนให้นักเรียนอ่านเนื้อหาของเรื่องกัน นักเรียนอยากจะรู้ไหมเอ่ยว่าบทที่ 6 เรื่องโรงเรียนลูกช้างนั้น เรื่องราวเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วก็มาฝึกอ่านกันเลยค่ะแต่ก่อนอื่นคุณครูขอบอกเลยว่าสำหรับป.1 โดยเฉพาะเทอมที่ 1 ก่อนที่นักเรียนจะอ่าน ครูจะเน้นให้นักเรียนสะกดก่อนทุกครั้ง เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย ให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีเปิดไปที่หน้า 55 และเอามือชี้ไปที่หนังสือทีละตัวนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากการสะกดก่อนนะคะ รอโองอโรง รอเอียนอเรียน ลออูกอลูก ชออางอช้างไม่โทช้าง แล้วก็กลับไปทวนอ่านหนึ่งครั้งว่า โรงเรียน ลูกช้าง ต่อไปนะคะ คุณครูจะอ่านไปเป็นทีละประโยค เมื่อสะกดครบหนึ่งประโยค ก็ต้องกลับมาทวนอ่าน เข้าใจไหมคะ ตัวอย่างนะคะ บอไอใบ บอโอกอโบก บอไอใบ บออัวบัว ลอแอะและ ลออูกอลูก ชออางอช้างไม่โทช้าง หอลออายอหลาย ชอเอือกอเชือก ปอไอไป รอโองอโรง รอเอียนอเรียน ประโยคนี้ครบแล้ว กลับมาทวนอ่าน อ่านว่า ใบโบก ใบบัว และลูกช้างหลายเชือก และลูกช้างหลายเชือก ไปโรงเรียน ต่อไปนะคะ รอโองอโรง รอเอียนอเรียน อยอูยูไม่เอกอยู่ ทออายอทายไม่โทท้าย หอมออูหมูไม่เอกหมู่ บออานอบานไม่โทบ้าน กลับมาทวนอ่านนะคะเมื่อครบประโยค โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน นักเรียนและผู้ปกครองอาจจะสงสัยว่าทำไมบางประโยคสั้นทำไมบางประโยคยาว คุณครูอยากจะให้นักเรียนอ่านให้เป็นประโยค ถ้าเกิดว่าเราอ่านไม่เป็นประโยค บางครั้งเราอาจจะเข้าใจความหมายผิดและคลาดเคลื่อนนะคะ เมื่อเราสะกดครบหนึ่งประโยค เราก็ต้องกลับมาทวนอ่าน นักเรียนก็จะได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อเรื่องไปด้วยนะคะ เอาละต่อไป คอวออายอควานพอโอโพ พออพอไม่เอกพ่อ ขอองอของ พออูคูผออาผา ปอเอะนอเป็นคอรออูครูหอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ควานโพ พ่อของภูผา เป็นครูใหญ่ ต่อไป ชออางอช้างไม่โทช้าง ตอแอแต่ไม่เอกแต่ ลออะละ ชอเอือกอเชือก มออีมี คอวออายอควาน คออยอคอย ฝออึกอฝึก ช้างแต่ละเชือก มีควานคอยฝึก ต่อไปนะคะ วออะนอวัน นออีนีไม่โทนี้ ลออูกอลูก ชออางอช้างไม่โทช้าง ฝออึกอฝึก จออูงอจูง หออางอหาง กออะนอกัน กลับมาทวนอ่านว่า วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ต่อไปค่ะ คอวออายอควาน ชออางอช้างไม่โทช้าง จออูงอจูง บอไอใบ บอโอกอโบก ปอไอไป ตออตอไม่เอกต่อ ถอแอวอแถว ควานช้าง จูง ใบโบก ไปต่อแถว ต่อไปค่ะ บอไอใบ บอโอกอโบก ชอไอชัยไม่โทใช้ งออัวงองวง จออะบอจับ หออางอหาง ขออางอขางไม่โทข้าง ขอนออาหนาไม่โทหน้า ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ต่อไปค่ะ ควอายอควานชอางอช้างไม่โทช้างจออูงอจูง บอไอใบ บออัวบัว ปอไอไปตออตอไม่เอกต่อถอแอวอแถว ควานช้างจูงใบ บัวไปต่อแถว ต่อไปนะคะ บอไอใบบออัวบัวชอไอชัยไม่โทใช้งออัวงองวงจออะบอจับหออางอหาง บอไอใบ บอโอกอโบก กลับมาทวนอ่านว่า ใบ บัว ใช้ งวงจับหาง ใบโบก ต่อไปนะคะลออูกอลูกชออางอช้างไม่โทช้างดอเอนอเดินตออามอตามกออะนอกันปอเอะนอเป็นวอโองอวงกอลอโอมอกลม ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลมฝออึกอฝึกซออำซำไม่โทซ้ำปอไอไป ซออำซำไม่โทซ้ำมออามา มอไอไมไมเอกไม่ กออีกีไม่เอกกี่วออะนอวัน ฝึกซ้ำไป ซ้ำมา ไม่กี่วัน บอไอใบ บอโอกอโบก ลอแอะและ บอไอใบ บออัวบัว ทออำทำ ตออามอตาม ดอไอไดไม่โทได้ ใบโบก และ ใบบัว ทำตามได้ มอเอือเมือไม้เอกเมื่อ ฝออึกอฝึก จออกบอจบ ทออุกอทุบ คอรออะงอครังไม่โทครั้ง ลออูกอลูก ชออางอช้างไม่โทช้าง ดอไอไดไม่โทได้ กออินอกิน กอลออัวยอกลวยไม่โทกล้วย ดอไอไดไม่โทได้ กออินอกิน ออยออยไม่โทอ้อย ปออินอเป็น กออำกำ ลออะงอลัง จอไอใจ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อย เป็นกำลังใจ เอาละค่ะ วันนี้ครูก็ขอฝึกการอ่านเพียงเท่านี้ หวังว่านักเรียนดูคลิปเสร็จแล้วจะกลับไปฝึกตามที่คุณครูสอน และอย่าลืมส่งคลิปกลับมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ